สวัสดีค่ะวิดีโอคลิปนี้นะคะ ครูก็มีลายสี่เหลี่ยมอีกหนึ่งลายมาฝากนะคะ ลักษณะของลายเนี่ยความสวยมันจะอยู่ที่การเล่นสีนะคะ แล้วก็เป็นการถักที่ไม่ยาก ต้นแบบครูใช้ไหมพรม4พาย นะคะ เข็มที่ใช้ก็ยังคงเป็นเข็มเบอร์ 5/0 เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ สีนี้เราเลือกตามชอบเลย เราจะมาเริ่มด้วยการทำให้เป็น วงกลมแบบนี้นะคะ พาดได้มาแบบนี้ เห็นไหมว่าครูพาดแบบไหน แทงเข็มเข้าไปพันได้ขึ้นมา ลอดห่วง นับ1นับ2นับ3เราทำโซ่3นะคะ พอ1คอคือพัน1ครั้ง ลงมานี้ เรานับโซ่2ไปโซ่3ไปด้วยก็เป็น2หลัก อันนี้ก็เป็นหลักที่3หลังจากนั้นตามด้วยโซ่2ค่ะ พอ1คอลงมาช่องเดิม นับ1นับ2นับ3ตามด้วยโซ่2เราจะทำทั้งหมด4ชุด หลังจากที่เราทำได้4ชุดแล้วนะคะ วางมันไว้ก่อน แล้วเราก็มาลูดตรงนี้ ลูดให้มัน สุดเลย นะคะ ลักษณะของงานจะเป็นแบบนี้ ถ้าเราลงไม่ถูกนะคะ มันจะลูดไม่ได้นะ ดูด้วยนะคะ ถ้าลูดไม่ได้ก็แสดงว่าผิดแล้ว เริ่มใหม่นะ หลังจากนั้นนะคะ พอ1คอนะไปช่องที่1 2 3ลงช่องที่3แล้วเราก็ทำแบบนี้ เราจะเห็นว่ามันจะอยู่ตรงกลางเห็นไหมคะ อันนี้พอ1คอตรงนี้มันจะแทนโซ่2โซ่2ระหว่างตรงนี้เห็นไหมเราจะได้ทั้งหมด4กลีบดอก หลังจากนั้นนะคะ เราตามด้วยโซ่3 1 2 3เราจะขึ้นแถวใหม่นะ ตามด้วยโซ่3พอ1คอลง ช่องเดิมตรงนี้ แล้วก็เราก็ลงตรงหลักมัน นะคะ เราจะลงพอ1คอตรงหลัก ทุกหลัก มันมีอยู่3หลัก ฉะนั้นว่า เราก็จะต้องลงทั้งหมด3หลักเลย หลังจากนั้นก็มาตรงนี้ เห็นไหมช่องนี้ เราจะลงไป2หลัก ตามด้วยโซ่2ลงไปอีก2หลัก หลังจากโซ่2เนี่ยนะ เราก็ลงไปอีก2หลักนะคะ แล้วเราก็มาลงตรงหลักมัน มี3หลักแล้วก็ลง3หลัก เมื่อครบ3หลักแล้วเราก็มาลงข้างๆนี้2ครั้ง ตามด้วยโซ่2นะคะแล้วก็ลงช่องเดิมอีก2ครั้ง หลังจากนั้นเราก็มาลงทุกหลัก เราจะทำแบบนี้วนไปนะคะสำหรับ แถวที่2ถักวนมานะคะจะเจอกันตอนที่จะจบแถวนะ เราจะมาจบแถวโดยทำ ลงนี้อีก2หลัก หลังจากนั้นก็พอ1คอนับไป1 2 3ลงช่องที่3มันก็จะมาอยู่ตรงกลางนี้นะคะเรามาดูลักษณะของงานก่อนนะ เราจะเห็นว่าลักษณะของงานเนี่ยมันจะเป็นการ เพิ่ม ข้างๆนี้ เห็นไหมคะ เราจะเพิ่มตรงช่องนี้2หลัก เพิ่มช่องนี้2หลักและอันนี้เราก็ลงปกติ อันนี้เราจะกั้นด้วยโซ่2แถวที่2นี้เราจะได้ทั้งหมดกี่หลักคะ7หลัก แถวแรก3หลัก เพิ่มข้างละ2ก็เพิ่ม4ก็เป็น7นะคะ คราวนี้เราจะขึ้นอีกแถวต่อไป แถวต่อไปนี้เราก็ยังคงใช้สีเดิม ขึ้นต้นด้วยโซ่3เหมือนเดิมนะคะแล้วก็ลง เนี่ยลงในช่องเนี้ย1ครั้ง แล้วคราวนี้เราก็ลงตามหลักมัน ทีนี้หลักมันจะเพิ่มเป็นเท่าไหร่คะหลักมันที่เราลงตรงหลักมันเนี่ยมันก็จะเพิ่มเป็น7หลักถูกไหม หลังจากเพิ่มทุกหลักแล้วเราก็มา ตรงนี้ช่องนี้เราจะ2หลัก ตามด้วยโซ่2หลังจากโซ่2แล้วเราก็ทำลงช่องเดิม2หลัก แล้วคราวนี้ก็ ลงทุกหลัก จะเป็นลักษณะของการวนแล้วนะคะ ถักวนมานะ เดี๋ยวเรามาเจอกันตอนที่เราจะจบแถวนะคะ หลังจากที่เราถักมาจบแถวแล้วนะคะเราจะจบแถวด้วยพอ2คอลงตรงนี้2หลัก หลังจากนั้นก็ ครูพูดผิด <laughs> เราก็จะจบแถวลงด้วยพอ1คอลงตรงนี้2หลักนะคะแล้วก็พอ1คอนับไป1 2 3ลงช่องที่3ดึงออกทีละ2หลังจากนั้นตามด้วยโซ่1แล้วเราก็ตัดจบเลย นะคะสำหรับแถวนี้สีนี้เราตัดจบเลย แล้วเดี๋ยวซ่อนด้ายให้เรียบร้อยนะคะคราวนี้เราจะมาเช็คงานกัน ลักษณะงานที่ได้มันจะเป็นแบบนี้ เริ่มแรกเราจะเริ่มด้วย3หลัก3หลักแล้วก็เป็น7หลัก7หลักแล้วก็แถวสุดท้ายของสีเหลืองนี่ก็จะต้องเป็น11หลักถูกไหมคะเพราะมันเพิ่มข้างละ2ก็เป็นแถวเป็นจุดละ4ก็จะเป็น11นะคะลองนับดูนะลักษณะของงานที่ได้ก็จะเป็นอย่างนี้เราตัดจบสำหรับสีเหลืองนี้เลยนะคะอันนี้สีชมพูนี้เราก็ตัดจบเลยเราจะเริ่มแรกแล้วแค่3แถวคราวนี้เราจะเริ่มสีใหม่ค่ะ ครูจะใช้สีม่วงละกัน อันนี้ถ้าใครไม่แน่ใจนะคะให้ใช้วิธีมัดเลย เราจะเริ่มลงตรงกลางนี้นะ พันด้ายขึ้นมา ทำแล้วก็เก็บปลายไหมไปด้วยเลยก็ได้นะคะแล้วก็โซ่3เราจะลงตรงกลางนี้ เราจะลงตรงกลางนี้1หลัก ถ้าใครไม่ถนัดก็มัดนะคะมัดนะ หลังจากนั้นนะคะเราก็จะมาลงทุกหลักตรงนี้ เราจะลงไปทุกหลัก หลังจากที่เราลงครบทุกหลักแล้วนะคะก็จะมาถึงตรงนี้ เราก็จะลง2ตามด้วยโซ่2ลงอีก2หลักค่ะ หลังจากนั้นเราก็ลงทุกหลักอีกเหมือนเดิม ลงมานะคะ เราลงทุกหลักแล้วเราก็จะมาเจอจุดนี้อีกแล้วนะคะพอมาถึงจุดนี้เราจะลง2หลัก เราจะถักแค่นี้ นะคะเราจะถักแค่นี้ หลังจากนั้นโซ่3หาหลังกลับ ช่องแรกนี่ไม่ลงนะคะเพราะถือว่าเป็นช่องที่1ของโซ่ เรามาลงช่องที่2แล้วเราก็ลงทุกหลัก ครูอธิบายนิดนึง ตรงนี้โซ่3เป็น1หลัก ถ้าเราลงตรงนี้อีกมันก็จะเป็นการซ้ำนะคะ มันจะทำให้งานขยาย มันไม่ได้คงที่ ฉะนั้นว่าพอโซ่3แล้วก็ต้องลงหลักที่2โอเคนะ ถักมาค่ะ ถักลงทุกหลักมานะ แล้วถักวนมาเรามาถึงจุดนี้นะคะ เราก็ลงด้วย พอ1คอ2ครั้งตามด้วยโซ่2พอ1คอ อีก2ครั้ง แล้วเราก็ลงทุกหลัก เราถักลงเราถักมาจนถึงหลักสุดท้ายนะคะ เราถึงหลักสุดท้ายของแถวละ ให้เราโซ่1แล้วก็ตัดจบเลย สำหรับสีนี้เราจะทำอยู่ที่2แถว แถวต่อไปนะคะก็ขึ้นสีใหม่ เราขึ้นสีใหม่นะคะเราจะใช้วิธีผูกก็ได้ถ้าใครไม่แน่ใจให้ใช้วิธีผูกนะคะ แล้วเราจะขึ้นที่โซ่3หลักแรกเราจะไม่ลงนะคะเราจะทำพอ1คอลงหลักที่2รู้นะว่าหลักแรกที่เราไม่ลงเพราะอะไรเพราะว่าโซ่3มันจะแทน1ใช่ไหมคะอย่างที่ครูอธิบายไปแล้วถ้ามันลง ซ้ำไปอีก มันก็ถ้ามันลงไปอีกมันก็จะกลายเป็นซ้ำมันก็จะกลายเป็นงานขยายฉะนั้นโซ่3แล้วก็ ช่องที่1ไม่ต้องลงมาลงช่องที่2เลย แล้วเราก็ถักมา ทุกช่องหรือทุกหลัก ถักวนมานะคะ เราถักมาถึงจุดนี้นะคะเราก็จะทำเหมือนเดิมก็คือว่าทำพอ1คอลงไป2ครั้ง ตามด้วยโซ่2พอ1คอลงไป2ครั้ง แล้วก็ลงทุกหลัก สีชมพูเราจะถักแบบนี้ขึ้นไปอีก1แถวนะคะครูไม่ถักให้ดูแล้วเพราะคิดว่าถักได้ นะคะเราถักสีชมพูขึ้นไปอีก1แถวก็จะเป็น2แถว เมื่อเราถักครบ2แถวแล้วนะคะ ให้ ถึงหลักสุดท้ายแล้วนะ ให้เราโซ่หนึ่งแล้วก็ตัดจบเลย ซ่อนด้ายให้เรียบร้อยนะคะ โซ่หนึ่งนี้เราล็อกมันไว้ แล้วก็ไปซ่อนด้ายให้เรียบร้อย ลักษณะของงานที่ได้ก็จะเป็นแบบนี้ เราก็ได้ลายสี่เหลี่ยมสีสวยๆเพิ่มมาอีกหนึ่งลาย อันนี้สีตามชอบนะคะ แล้วเจอกันวิดีโอถัดไปนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะ ขอบคุณค่ะ